สวัสดีครับ ตกอะไรอ่ะนะนะว่าจะนำไปตกปลาเก๋าเนี่ย เก๋าหนึ่งเก๋าสองสวัสดีครับ เฮียไม่ต่างเลยระยะ สวัสดีครับน้องออมสวัสดีครับ น้องไอซ์สวัสดีครับ เวลเท่าไหร่แล้ว เยี่ยม เอาเรื่องนี่หว่า เก้าสิบสี่ไม่มีเบ็ดหน้าดินไม่ใช่เหรอน้องเอ้ยดูดิมันมีเบ็ดหน้าดินยัง ปลาเก๋ามันใช้เบ็ดหน้าดินนะไม่ใช่ใช้คันเหยื่อปลอมนะ ไม่ใช่ต้องเก้าหกแล้วหรอ วันเสาร์ผมเจอคนบ้าตกปลายังไงอ่ะ เขาทำอะไรถึงเรียกเขาบ้า
มาละนะ
ครับสวัสดีครับ เอา เราไปลักปลาเขาเปล่า เบื่อมารีนด้วย
มันคลองสาธารณะครับ
เขาบอกปลาปลาลุงเลี้ยงไว้อย่างงี้เปล่า ไอ้เหี้ยจะตีถึงได้ไงวะเนี่ย จะสุดแขนก็ไม่ถึง
ไม่ครับ จู่ๆวิ่งไล่เฉยเลยครับ
สงสัยจะบ้าจริงแหละถ้างั้นนะ
เวล แปดสิบห้า ถึง เก้าสิบสี่ กี่บาทหรอครับ
แปดสิบห้าถึงเก้าสิบสี่ ฟาร์มสดหรือฟาร์มฟาร์มแพ็คไหนครับ
ฟาร์มสดครับ
ฟาร์มสดไม่รับครับ มีเบ็ดมีเบ็ดจากแพ็คญี่ปุ่นเปล่า เวลแปดสิบห้า ถ้ามีเบ็ดแพ็คญี่ปุ่นพอได้อยู่ แต่ถ้าเวลแปดสิบห้าแบบสายฟรีขึ้นมาไม่มีเบ็ดนั้นอะ ตาเหลือกนะจะบอกให้
มีครับ พัทเวล ยี่สิบห้า แล้วนะฟาร์มผลต่อดีครับ
แพ็คที่แยกออกจาก แพ็คที่แยกออกจากน่าซื้อไหมครับแพ็คแยกออกจากอะไรอะครับ น้าฟ้าหมายมาลินครับ
วันนั้นมือสั่นเลยครับน้า
มือสั่น
สวัสดีครับน้า
สวัสดีครับ
ก็วันเดียวกันที่เจอคนบ้าครับ
อะไรครับ เอาแน่เอานอนไม่ได้คนบ้าระวังด้วย จักว่ามันจะทำอะไรมั่ง
สวัสดีครับน้า
โอ้แล้วแพ็กกลางเบ็ดอย่างกากเลย ถ้าฟาร์มแพ็กกลางไปหมายลุงนะครับแพ็กกลางเอาปลามาลินห้าร้อยโลไม่ไหวหรอก แพ็คกลางเบ็ดกี่โลอ่ะโคตรโคตรกากเลยเพิ่มเงินอีกสามร้อยก็ได้แพ็คใหญ่แล้วอ่ะ
ฮัลโหลครับนาออน
น่าจะเอาแพ็คใหญ่นะ เนี่ยเพิ่มเงินอีกสามร้อยกว่าก็ได้แพ็คใหญ่แล้วเนี่ย แพ็คกลางเบ็ด หน้าดินร้อย หน้าดินดีป่ะหน้าดินดีอยู่นะหน้าดินร้อยเนี่ยเกือบตันนะ แต่เหยื่อปลอมกากอ่ะ
หรือจะทนอีกนิดไปเอานอร์เวย์
เหยื่อปลอมจมก้นบ่อเหยื่อปลอมมันน้ำหนักกี่กรัมล่ะครับเราหมุนลอกช้าไปเปล่า ถ้ามันจมก็แสดงว่ามันหนักเกินไง หรือไม่ก็ลอกก็หมุนช้าเกินไปมันก็หมุนไม่ขึ้นมันก็จมมาดิ เร่งความเร็วในการหมุนขึ้นหรือไม่ก็ไปเอาเหยื่อปลอมที่มันน้ำหนักเบากว่าเดิมหน่อย มันจะได้ไม่จม
นาเดาหน่อยครับ เอ็กซ์ พี ที่เยอะที่สุดตัวถัดไป กินข้าวยังครับนา
กินก๋วยเตี๋ยวครับ เอ็กซ์ พี ที่เยอะที่สุดตัวถัดไป
รับฟาร์มใช้ตังไหม
ใช้ตังค์ดีครับจะคุณจะฟาร์มให้มึงฟรีทำเพื่อ
มีห้าร้อยแพ็คไหนคุ้มสุดครับ
รับฟาร์มก็ต้องจ้างฟาร์มสิครับผมผมไม่ใช่รับฟรีนะ ห้าร้อยแพ็คคุ้มสุดแพ็คทะเลญี่ปุ่นครับสามร้อยหรือสี่ร้อยบาท
กี่บาทครับ
ขั้นต่ำสองร้อยครับ
ตอดเหยื่อเหมือนดุกแล้วจากไป
มองสายเอ็นไม่เห็นเลย
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
ทะเลหรอครับน้า
ทะเลดีครับน้ำแบบนี้
วันนี้ล่าอะไร
วันนี้ล่าปลาเก๋าครับ
วันนี้เล่นมือถือไหม
ไม่ได้เล่นนะครับ
พี่เล่นมากี่ปีแล้วครับ
ไม่มีอะไรไปทำมามือถือ ยังไม่มีภารกิจอะไรไปทำเลยมือถืออ่ะ
เล่นมากี่ปีแล้วหรอครับ
เล่นมาสองอาทิตย์แล้วครับ
ใช้เหยื่ออะไรครับนาดินนะ
เหยื่อปลาโอครับ ปลาเป็นตัวตัวเลย ตกปลาเก๋าไง
ได้ปลาไหมครับน้า
ยังไม่ได้ปลาสักตัวเลยครับ ขอบคุณน้องขวัญครับขอบคุณครับ
วันนี้น้าไม่ลงเรือหรอครับ
นี่ไงเรือจอดอยู่ข้างหลังนี่ไงจอดไว้ไหนวะ ขอบคุณน้องขวัญครับขอบคุณครับ ได้กล่องอะไรอ่ะ โอ้ยกล่องร้อยเหรียญเลยนะ TikTok Live Fast ลืมกดรับกล่องกันนะทุกคน อีกห้านาทีสี่นาทีขอบคุณของขวัญครับ
เรือหาย ห้าร้อยห้าสิบห้า บวก
อยู่หลังต้นไม้นี่แหละอยู่หลังพุ่มไม้นี่แหละ ไอ้เหี้ยมันกินจริงกินเล่นวะเนี่ย ตอดอยู่นั่นเองไม่กัดสักทีเลย ยิ่งฟาร์มยิ่งขาดทุนด้วย ทำไมถึงขาดทุนนะครับน้องชาย มันจะขาดทุนได้ยังไงอะครับมันต้องได้กำไรสิ อธิบายหน่อยดิมันขาดทุนได้ยังไงอะ มันไม่ได้ไม่ได้ตังค์หรอ ฟาร์มมันก็ต้องได้ตังค์ดิมันจะขาดทุนได้ไงอะ ตีสิบไม้กัดแค่สองไม้หนูใช้เหยื่ออะไรครับหนูตกตรงไหน หรือว่าตามคลิปนะ ขอบคุณดอกกุหลาบครับ
สวัสดีครับน้า
สวัสดีครับ
เข้าไปเล่นด้วยครับ
เข้ามาได้เลยครับ ตรงขอนไม้ใช้เหยื่ออะไรครับ ตีสิบไม้กินสองไม้เลยเหรอ
เยได้เป็นที่หนึ่งแล้วแต่ยังเป็นที่หนึ่งในใจน้าไม่ได้
เป็นที่หนึ่งด้วยที่หนึ่งในใจนะด้วย ต้องเป็นเบอร์ดี้ที่หนึ่งในใจคุณ
วันนี้ผมมีไข้ให้ผู้ชมคนที่ใช่
ตัวสีเหลืองๆขีดดำมันมี
ฟิลมาแล้วคาบนาอ้วน
มันมีชื่ออยู่ไม่ใช่เหรอครับ เหยื่อ ทำไมไม่ดูชื่อมันนะ
ใช่สิผมเป็นได้แค่อิชิตันไม่ได้เป็นเบอร์ดี้
อิชิตันด้วย
ใครไปชนคนที่ใช่ สวัสดีครับน้าตกปลาอะไรอยู่ครับ
ตกปลาเก๋าครับ ตกปลาเก๋ามันต้องหย่อนจากเรือมายืนตีอยู่หาดกันคันสั้นนิดเดียวตีไม่ถึง เอาไอเดย์เข้ามาด้วยเหรอ
ขอคำคมบาดใจหน่อยครับ ให้เบอร์หนึ่งมีปลาใหญ่ๆ
ไม่ตกละ เรือกูอยู่ไหนวะเนี่ย ฮัลโหลเรือหายไปไหนเรือหาย
ดีครับ
สวัสดีครับ
บ่อเวลไหนครับ
ขอเวลเก้าสิบสี่ครับ อ๋อนี่ไงหาเรือตัวเองไม่เจอ โหดูมูวิ
เฮียติวครับ
วิธีการลอยขึ้นเรือ
น้างอนปลาหรอครับ
มันไม่กินอ่ะ ขี้เกียจรอครับปลาเก๋ามันต้องใช้เวลามันมานั่งรอแบบเนี้ย ไปหย่อนหลังเรือดีกว่า
หาอะไร
หาปลาไงครับผม
ช่วยกันดันใจหน่อยครับ
ขอบคุณครับ เกมขับเรือครับไม่ใช่เกมตกปลา
เกมอะไรครับ
เกม Fishingplanet ครับ เยี่สิบสี่ฟาร์มเงินบ่อไหนดีสุดครับระหว่างบ่อแปดกับบ่อยี่สิบสองถ้าเอาแค่เงินบ่อแปดดีกว่าบ่อยี่สิบสองครับแต่ถ้าเอาเงินด้วยเวลด้วยบ่อยี่สิบสองโอเคครับ
นากินอะไรอ่ะ
กินกาแฟ ได้ยินด้วยเหรอ หูดีจังนะ
ได้ยินครับ แค่เสียงสด
เสียงซอโซ่ดิซดต้องซอโซ่ดิครับ รับเหรียญทองกันยังน่ะรับกล่องเหรียญกันยังน่ะร้อยเหรียญน่ะ รับด้วยนะ อู้ได้ห้าเหรียญวะ หวานเจี๊ยบ
รับตรงไหนกันอะนะ
ไม่รู้ว่าเห็นมันเป็นกล่องสมบัติอะ